ก็อย่างที่ใครทราบกันว่านะตอนนี้มติของกองทัพอากาศไม่ใช่สิใช้คำว่า check sound เสียงของกองทัพอากาศก็แล้วกันนะครับผมเพราะมันไม่ใช่เป็นข้อตกลงเป็นเอกสารอะไรทั้งนั้นและจะใช้คำว่ามติของกองทัพอากาศก็คงจะไม่ถูกต้องด้วยว่าณขณะนี้กองทัพอากาศสนใจกริปเพนและกำลังจะเสนอซื้อกริปเพนมากกว่า F-16 พูดอย่างนี้เลยก็แล้วกันแต่ถามว่ากองทัพไทยบ้านเรานั้นชอบมากกว่าไหมอันนี้ก็ใช่นะครับผมดังนั้นหากพูดถึงเรื่องของเครื่องบิน F-16 เนี่ยก็ยังจะไม่จบในเร็วๆวันนี้อย่างแน่นอนที่ยังไม่ได้ไปพูดถึงในเรื่องของกรรมาธิการที่จะตัดงบหรือการพิจารณาในการซื้อเครื่องบินใหม่อีกด้วยนะที่ก็มีข่าวลือว่าอาจจะมีการพิจารณาผัดกันออกไปก่อนด้วยในการซื้อเครื่องบินลำใหม่ของกองทัพโดยตามการแถลงการของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงระบุว่ากองทัพในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ล็อบบี้เครื่องบินรบรุ่นใดทั้งนั้นและก็ยังไม่ได้มีการทดลองเครื่องบินอะไรเลยแต่ก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันในเรื่องของการเลือกประเภทเครื่องบินจริงๆระหว่าง F-16 และกริปเพนแหละนะและการให้คะแนนในความสนใจของกริปเพนที่เหนือกว่า F-16 ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจของกองทัพอากาศในอนาคตอีกด้วยเพราะคอนเซปต์ในการเลือกเครื่องบินของกองทัพอากาศนั้นพวกเขาต้องการเครื่องบินรบที่ตอบโจทย์มากที่สุดถึงสถานการณ์ความมั่นคงของกองทัพไทยและตอบสนองต่อภารกิจทางด้านการรบระหว่างประเทศที่เหนือกว่าแล้วก็ในช่วงของกลางเดือนสิงหานี้เนี่ยนะครับผมรัฐมนตรีสุทินก็มีนัดเดินทางเยือนกระทรวงกลาโหมของสหรัฐด้วยซึ่งสื่อข่าวในไทยบ้านเราเนี่ยตีข่าวกันหนาหูเลยว่าสหรัฐเชิญไทยเราไปดูออปชั่นของเครื่องบิน F-16 Viper โดยเฉพาะเลยนะมันเป็นคำเชิญของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐอย่างลอยออสตินซึ่งรัฐมนตรีสุทินก็ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าวด้วยว่าการไปในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินรบทั้งนั้นในเรื่องดังกล่าวนี้จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองทัพอากาศในการเลือกเครื่องบินมาให้ตรงกับชนิดต่อการใช้งานของพวกเขาเองและก็เรียกได้เลยว่าเพิ่งจะผ่านมาไม่นานอย่างที่ใครหลายๆคนทราบกันว่าบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินอย่าง Lockheed Martin F-16 ถึงขั้นมีการติดป้ายเชิญชวนส่งข้อเสนอให้ยอมรับเทคโนโลยีของ F-16 เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงดึงดูดให้ไทยเราเลือก F-16 หลายรายการมากโดยในวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางเพจ Facebook ของ Lockheed Martin บริษัทผู้ผลิตอากาศยานและอวกาศที่เรียกได้เลยว่ารายใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะสัญชาติอเมริกันและแน่นอนแหละเขาถือเป็นผู้ผลิตเครื่องบิน F-16 และ F-35 ล่องหนด้วยโพสต์ข้อความระบุคอนเซปต์ไว้ว่าเครื่องบินบล็อก 70 72 F-16 ไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศให้แก่กองทัพไทยเท่านั้นแต่ยังจะเป็นตัวจุดประกายการเติบโตทางเศรษฐกิจเปิดประตูสู่โอกาสทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆของสหรัฐและความร่วมมือกันไปสู่ระดับโลกปูทางไปสู่เศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองซึ่งเรียกได้เลยว่าใช้คำว่าเศรษฐกิจและความร่วมมือได้เปลืองมากๆเลยนะครับผมสำหรับข้อความที่ทางบริษัทออกมาเชิญชวนให้ไทยในครั้งนี้และยังทิ้งท้ายไว้ว่า เครื่องบินรบ F-16 นั้น มีความสามารถในการต่อสู้ชั้นยอดและกองทัพอากาศไทย จะได้รับการเชื่อมต่อแบบบูรณาการไร้รอยต่อรองรับไปอย่างทั่วโลก ซึ่งคำพูดประโยคหลังนี้เนี่ยน่าสนใจนะเพราะบอกได้เลยว่าดูตามการรายงานข่าวหรือการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีสุทินเนี่ยเรื่องของระบบ Data Link ไม่ใช่แค่คนในกองทัพเท่านั้นนะครับผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ติดตามข่าวทางด้านเทคโนโลยีทหาร ก็จะชอบในเรื่องของระบบ Data Link จากสวีเดนมาก ๆ เลย เพราะมันมีประโยชน์มากกว่าเมื่อต้องเผชิญการต่อสู้ทางอากาศและหากตามข่าวมาก่อนหน้านี้ หาก F-16 สามารถ sync กับระบบเรดาร์ต่าง ๆ ได้ก็แน่นอนแหละนะ ว่าจะน่าดึงดูดใจของกองทัพอากาศไทยไปได้เลย และในตอนนี้สถานการณ์ณเวลาปัจจุบัน เครื่องบินรบ F-16 ก็ยังมีโอกาสในการทำคะแนนดึงดูดกองทัพไทยได้อยู่ เพราะยังมีเวลาน่าจะอีกหลักเดือนเลยแหละ เผลอๆอาจจะเป็นรายปีเลยด้วยซ้ำจนกว่ากองทัพไทยเราจะยื่นเรื่องพิจารณาเอกสารต่างๆ ให้ครบถ้วน อย่างเช่นในเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยที่เรามีปัญหาเครื่องยนต์จากจีน แม้จะมีการพิจารณาในขั้นตอนของกองทัพเรือการตั้งกรรมาธิการมาศึกษาอะไรต่างๆนะครับผมก็ใช้เวลาเกือบจะปีหนึ่งอยู่แล้วนะตั้งแต่วันที่เรารู้เรื่องว่าเยอรมันนั้นไม่ขายเครื่องยนต์ให้แก่จีนสำหรับการส่งออกมาให้แก่ไทย บ้านเราเนี่ยเรื่องของเวลาสาหัสจริงๆ ทางนี้เอมมี่เบอร์เนตรองประธานฝ่ายพัฒนาธุรกิจกลุ่มงานที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่โดยเฉพาะของล็อกฮีดมาตินกล่าวว่าทางล็อกฮีดมาตินนั้นเล็งเห็นถึงความสำคัญในความร่วมมือกับกองทัพอากาศไทยมาอย่างยาวนานมากกว่า 40 ปี และมั่นใจเลยว่าเครื่องบิน F-16 รุ่นสูงสุดอย่างบล็อก 70 บล็อก 72 นั้น จะช่วยเสริมศักยภาพให้กับฝูงบิน F-16 ของกองทัพไทย ที่มีอยู่ในปัจจุบันพัฒนาขีดความสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพขั้นสูงสุดด้านความมั่นคงแห่งทศวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นได้จะตอบโจทย์ต่อการพัฒนาทางด้านการป้องกันประเทศของไทยได้เรียกได้เลยว่าอวยทุกสิ่งทุกอย่างที่ F-16 สามารถทำให้ไทยก้าวหน้าได้มาหมดทุกอย่างเลย ซึ่งในฝั่งของสหรัฐได้มีการยื่นข้อเสนอมาเพิ่มเติมนอกจากในเรื่องของการได้เครื่องบิน F-16 มาแล้วนะครับผมนั่นคือส่วนร่วมกับทางสหรัฐในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินไทยให้แข็งแกร่งขึ้นซึ่งก็อย่างที่ผมเน้นย้ำไปในตอนต้นว่าพวกเขาเนี่ยได้พูดคุยในเรื่องของเศรษฐกิจของไทยด้วยการได้ประโยชน์นอกเหนือจากการได้เครื่องบินรบแล้วก็ประมาณที่ลงไป ก็จะได้ในเรื่องที่สหรัฐเสนอมาเหล่านี้ด้วย 7 หัวข้อนะครับผมหัวข้อที่ 1 เลย ถือว่าน่าสนใจและโดนใจผมมากๆเลยนั่นคือในเรื่องของการผลักดันให้ไทย เป็นฐานผลิต supply chain ในการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ให้กับล็อกฮีดมาตินซึ่งจะทำให้กองทัพไทยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตเครื่องบิน F-16 ในรุ่นถัดไปซึ่งอย่างน้อยๆแหละนะครับผมก็จะทำให้ไทยเราเป็น1ใน 800 เจ้าซัพพลายเออร์ของ F-16 และเป็น1ใน 900 แห่งที่เป็นซัพพลายเออร์ให้กับบริษัทล็อกฮีดมาตินโดยตรงจากทั้งหมด 52 ประเทศทั่วโลก หัวข้อที่น่าสนใจอย่างที่ 2 นั่นก็คือ ในเรื่องของระบบการเชื่อมต่อเครือข่าย Data Link บริษัทล็อกฮีดมาตินก็เปิดแถลงการว่าหากไทยเลือก F-16 พวกเขาจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านเทคนิค เพื่อให้ไทยเรานั้นสามารถใช้ระบบ Data Link ในฝูงบินที่ประจำการอยู่เดิมได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งระบบ Data Link ของไทยเราเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีทางกริพเพนแน่นอนอยู่แล้วแหละนะ เป็นตัวเปิดโลกให้กับกองทัพไทยเลย เครื่องบินแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าซับ 340 เครื่องบิน Alpha Jet เก่าสุดๆ อย่างเครื่องบิน F5 ก็มีการใช้งานอยู่ด้วย T50 Golden Eagle หรือในเครื่องบินน้องใหม่อย่างเครื่องบินโจมตีเบา AT6TS ก็สามารถใช้ระบบ Data Link ได้อยู่เหมือนกัน หากล็อกฮีดมาตินอนุญาตให้ไทยปรับปรุงแก้ไข ระบบในการเชื่อมต่อของ F-16 ได้ทั้งหมดก็แน่นอนแหละนะครับผมมันจะทำให้กองทัพไทยบ้านเรานั้น มีความแข็งแกร่งความสามารถในการรบทางด้านเครือข่ายที่ล้ำหน้าอีกประเทศหนึ่งเลย และจะทำให้เครื่องบินรบทุกลำของกองทัพไทยสามารถเชื่อมต่อระบบ Data Link ได้ ส่วนเรื่องที่เหลือก็จะเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่ 3 คือการตั้งศูนย์พัฒนาและวิจัยยกระดับแรงงานในไทยในหลาย ๆ ด้าน 4 ขยายการฝึกอบรมวิศวกรรมทางอากาศยานขั้นสูง ให้กับพันธมิตรในไทยรวมถึงกองทัพไทยทุกเหล่าทัพ 5 พัฒนาแรงงานในการผลิตและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องทั้งมวลในอุตสาหกรรมของไทย 6 การฝึกอบรมบำรุงรักษาพัฒนาฝีมือวิศวกรไทย ในการซ่อมแซมเครื่องบินขับไล่เพิ่มเติมสำหรับกองทัพอากาศซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พื้นฐานที่ควรจะมีอยู่แล้วและเรื่องสุดท้าย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปยกระดับในเรื่องของทางด้านการค้าการลงทุนหรือเปล่านะครับผม แต่มันก็เป็นทางเดียวที่จะดำเนินตามคอนเซปต์ที่ล็อกฮีดมาตินได้ให้ไว้นั่นก็คือการยกระดับขีดความสามารถ ในการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนกับประเทศไทย และนี่คือข้อเสนอทั้ง 7 ข้อที่บริษัทล็อกฮีดมาตินเสนอมาให้แก่ไทย และไทยจะได้รับเมื่อเลือก F-16 โดยปัจจุบันนี้นะครับผมกองทัพอากาศไทย มีเครื่องบินขับไล่ F-16 รุ่นเก่าๆในยุคเริ่มต้นของไทยเลยเนี่ย AB มีรวมกันประมาณ 50 ลำและเชื่อว่าตามโครงการของกองทัพอากาศไทยจะเริ่มทยอยปลดประจำการเครื่องบินเก่าเหล่านี้ในปี 2027 นะ ดังนั้นนี่จึงเป็นโครงการที่กำลังจะผลัดเปลี่ยนเครื่องบินรบของไทยเราในอนาคต ซึ่งส่วนตัวเนี่ยอยากรู้ในเรื่องของอาวุธอีกเรื่องหนึ่งอย่างมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่พวกเราทุกคนเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่าอาวุธจากสหรัฐนั้นค่อนข้างจะมีราคาเรียกได้เลยว่าเป็นค่ายที่ขีปนาวุธจรวดโจมตีระเบิดทิ้งบอมมีราคาแพงโคตรๆขีปนาวุธลูกหนึ่งเริ่มต้นไปตั้งแต่ 700,000 ดอลลาร์ถึงสูงสุด 4 ล้านดอลลาร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบมหาศาลเหลือเกิน แต่ก็ไม่ได้มีการให้ข้อเสนอในด้านนี้มาด้วยส่วนตัวเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะเอาจริงเธอ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องของอาวุธที่มาคู่กับเครื่องบินรบก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ อย่างเช่นในเรื่องของการลดราคาอาวุธการแถมแพ็กเกจอาวุธอะไรเหล่านี้เนี่ยเรายังไม่ได้ยินมาจากค่ายของสหรัฐเลยเนาะ